ถ้าเป็นพี่พี่จะเลือกตรงนู้นใช่ไหมแต่ว่าพี่เคยเห็นมันเหมือนมีสูตรอะไรสักอย่างคุณผู้ชมครับถ้าเลือก2อันนี้ออกมันจะได้ ดู
ขั้นเทพเว็บเติมเกมออนไลน์ที่ถูกที่สุดใน 3 โลก บริการครบจบทุกเกม ราคากันเองแน่นอน แถมยังมีบริการบัตรเติมเกม ไอเทมโค้ดเกม และก็ไอดีเกมต่างๆ อย่าลืมนะครับ คิดเติมเกมคิดถึงขั้นเทพ
ฮัลโหลโจโจสวัสดีเด็กไทยเกรียนทุกคนนะครับมาอยู่กับผมปาโนนจากช่อง PJ TPE อีกแล้วคุณผู้ชมเย่วันนี้นะครับก็มีกิจกรรมใหม่เข้ามาอีกแล้วเป็นชุดบันนี่คุณผู้ชมแต่คราวนี้เป็นชุดกระต่ายผู้หญิงซึ่งมีของอย่างอื่นเข้ามาด้วยคุณผู้ชมครับซึ่งเป็นตู้หมุน8ทีนะคุณผู้ชมครับนี่เลยก็เดี๋ยวผมจะมาสุ่มให้ดูคุณผู้ชมครับ โอเคคุณผู้ชมครับก็ในตู้นี้คุณผู้ชมของที่เป็นของใหม่เลยก็จะมี ตัวชุดนะคุณผู้ชมชุดผู้หญิงนะคุณผู้ชมครับก็จะเป็นชุดนี้เลยชุดกระต่ายคุณผู้ชมผมสั้นสีม่วง เสื้อจะเป็นเสื้ออิเล็กทรอนิกส์คุณผู้ชมครับสีขาวนะจะมีแลบที่เหมือนของผู้ชายแค่ตรงแขนนะคุณผู้ชมครับก็จะเป็นการออกแบบตรงคอก็ มีแลบด้วยซึ่งค่อนข้างสวยกางเกงสวยนะคุณผู้ชมครับผมว่ากางเกงสวยกว่ากางเกงบอสกระต่ายนะคุณผู้ชมแล้วก็ในส่วนหัวก็จะเป็นแบบว่าเหมือนหน้ากากคุณผู้ชมหน้ากากมีหูกระต่ายผมแยกได้เป็นสีม่วงคุณผู้ชมใส่ผมสีอื่นได้กระเป๋ากระต่าย มันจะใหญ่ไปปะเนี่ย ก็น่ารักดีคุณผู้ชมครับแต่ว่าถ้าเป็นเหมือนกระเป๋าหนูของสิทธิ์ขั้นสูงซีซั่น1น่าจะโอเคกว่านะแบบเป็นย้อมสีอะเพราะว่าอันนั้นมันจะตัวเล็กหน่อยมันจะติดกับหลังอะอันนี้คือมันตัวใหญ่แล้วมันแบบ ผมว่ามันเกะกะ แล้วก็แว่นตากลับมาแล้วคุณผู้ชมครับกล่องศพเคยมาแล้วครั้งหนึ่ง ส่วนนี้ก็สกินมังกรม่วงคุณผู้ชมครับก็ มาให้ลุ้นกันแล้วคุณผู้ชมครับก็ เราก็จะมาลองสุ่มกันดูคุณผู้ชมครับวันนี้โอเค ก็ เดี๋ยวผมจะมาสุ่มให้ดูคุณผู้ชมครับกิจกรรมนี้คุณผู้ชมก็จะเป็นกิจกรรม หลุมตั้งแต่9เพชรคุณผู้ชม9เพชร25เพชร509เอ้ย59เพชร99เพชร199 299 399 699คุณผู้ชมครับก็ หมดไม่เกิน 1,999 เพชรนะพี่คิดว่าหมดไม่ทันไม่เกิน 2,500 เพชรหรอกคุณผู้ชม ก็เดี๋ยวจะมาคำนวณอีกทีนะคุณผู้ชมว่าหมดเท่าไหร่นะครับก็ ลอง หมุนกันก่อนดีกว่าคุณผู้ชมครับเราก็ต้องเลือกของ2สิ่งที่เราไม่ต้องการออกคุณผู้ชมครับ โดยของที่ผมจะเลือกได้แก่คือ กล่องปืนนี่ผมว่าผมมีแล้วนะ ผมเคยเห็นคนเขาเลือกคุณผู้ชมครับเลือก2อันนี้ ลองเลือก2อันนี้ออกคุณผู้ชมครับ ถามว่าทำไมเลือก2อันนั้นพี่ปกติคนอื่นถ้าเป็นพี่พี่จะเลือกตรงนู้นใช่ไหมแต่ว่าพี่เคยเห็นมันเหมือนมีสูตรอะไรสักอย่างคุณผู้ชมครับถ้าเลือก2อันนี้ออกมันจะได้ ดู ไม่น่าได้ถ้าหมุนยาวๆอย่างนี้ โอ้ไม่ได้จริงด้วยคุณผู้ชมครับไปกันอ้าวร่มชูชีพไม่เคยมีแล้วเหรอเนี่ย จบเลย เออเปิดป่ะ ได้นี่มา3วันผู้ชม ผมว่าเหมือนจะไล่แล้วจังหวะนี้น่าจะไล่ตู้นั่นไงไล่มาแน่เลยเฮ้ยกระเป๋า ไล่มาเฉยผู้ชม คือแบบ ไล่มาออกผู้ชมครับโอ้โหแล้วดูอีกทีหนึ่ง99เพชร เพชรรายวันได้ปะไม่ได้โอ้โห ขาดอีกเท่าไหร่เนี่ย ขาดอีกแค่5เพชรเหรอ ขาดอีก5เพชรจะสุ่มได้ครั้งคุณผู้ชมครับไม่แน่อาจจะได้กระเป๋าหรือจะได้แว่น ว่าขาดอีก5เพชรคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมค่อยมาสุ่มใหม่แล้วกันก็กิจกรรมก็จะประมาณนี้คุณผู้ชมครับถามว่าเอ้ยพี่ครับทำไมพี่ไม่เติมเพชรแล้วสุ่มไปเลย พี่ไม่ค่อยแน่ใจครับคุณผู้ชมว่ามันจะออกจริงๆคุณผู้ชม ถามว่าชุดสวยไหมนะคุณผู้ชมครับในความคิดของผมนะ ชุดสวยคุณผู้ชมครับสวยมากคุณผู้ชมครับก็เป็นหนึ่งชุดที่น่าสนใจคุณผู้ชมครับน่ามีไว้ในครอบครองในเซ็ตแล้วก็ มังกรพิษนี่ก็สวยงามคุณผู้ชมครับดู dragon อะไรเนี่ย Dragon Galaxy คุณผู้ชมครับโอ้โหมังกรดวงดาวเนี่ยโหโหดมากคุณผู้ชมครับสวยงามจริงสำหรับกิจกรรมนี้คุณผู้ชมครับก็เป็นกิจกรรมที่ดีคุณผู้ชมครับเริ่มตั้งแต่วันที่ 5 ถึงวันที่ 11 นะคุณผู้ชมครับก็อย่าลืมมาลุ้นกันได้คุณผู้ชมครับแล้วก็นี่มีกิจกรรมสายฟรีมาหรือเปล่า ถ้าเป็นกิจกรรมแยกผมว่าผมน่าจะทำแยกนะผู้ชมโอเคกิจกรรมแยกด้วยลงเล่นและรับโทเค็นอันนี้ โทเค็นแลกอะไรได้บ้าง ยังไม่บอกว่าโทเค็นแลกอะไรได้คุณผู้ชมครับก็อันนี้ก็ จะเป็นกิจกรรมรับโทเค็นหรือว่าโทเค็นเอาเข้าไปแลกอย่างนี้ได้ อันนี้แลกไม่ได้คุณผู้ชมเป็นกิจกรรมเก็บโทเค็นนะคุณผู้ชมที่เข้ามาคุณผู้ชม login 7 วันนะผู้ชมเอ้ย login 6 วันนะผู้ชมเอ้ย8 วันหรือ 6 วันมันเลข8หรือเลข6คุณผู้ชม7 วัน login 6เล่นแลกรับไอเทม login 6เหรอ ใช่เหรอ ไม่รู้คุณผู้ชมครับ login วันนี้คุณผู้ชมรับไอเทมไปก่อนเลย1ยันนะคุณผู้ชมก็เป็นโทเค็นรูปตะวัน แล้วก็อันนี้คือจะเป็นภารกิจลงเล่นนะครับลงเล่น15ที่30นาที60นาที120นาทีและ180นาทีคุณผู้ชมเพื่อสะสมโทเค็นรูปดาวคุณผู้ชมครับถามว่าโทเค็นเอาไปแลกอะไรได้ครับพี่ก็ เขายังไม่เปิดคุณผู้ชมว่าโทเค็นแลกอะไรได้คุณผู้ชมน่าจะเปิดมาตอนเที่ยงนะคุณผู้ชมว่าโทเค็นแลกอะไรได้นะก็เดี๋ยวถ้าเกิดเปิดแล้วพี่อาจจะมาทำคลิปอธิบายทีคุณผู้ชมครับว่าโทเค็นสามารถนำไปแลกอะไรได้บ้าง ดูก่อนว่ามีอะไรมาให้แลกตรงนี้ไหมไม่มีนะครับก็ตามนั้นนะคุณผู้ชมครับสำหรับกิจกรรมคุณผู้ชมแล้วก็ กิจกรรมเมื่อกี้ เริ่มแต่วันที่5เมษายนถึงวันที่11เมษายนคุณผู้ชมสำหรับกิจกรรมสมรภูมิ อะไรเนี่ย เพทายนะผู้ชมครับสมรภูมิเพทายนะผู้ชมครับก็ลองไปสุ่มกันได้นะตู้สุ่ม8ทีคุณผู้ชมครับก็ถ้าถามว่าหมดตู้กี่บาทครับพี่ก็ เดี๋ยวพี่จะคำนวณให้เลยคุณผู้ชมครับก็จะมีตั้งแต่9เพชรใช่ คำนวณจากบนมาดีกว่าคุณผู้ชมครับ700 1,100 1,400 1,400 1,600 1,700 1,800ท่านผู้ชมครับ1,800กับอีก2เพชรนะท่านผู้ชมครับ ราวๆพันไม่เกิน1,800ท่านผู้ชมครับตุ่มหมดตู้ท่านผู้ชมไม่เกิน1,800เพชรนะครับสำหรับใครที่แบบว่าเป็นสายเหมาตู้ก็เหมาไปเลยท่านผู้ชมครับ1,800เพชรเองถูกมากท่านผู้ชม ส่วนผมยังไม่เหมาเพราะว่าตอนนี้คือ เพชรสนับสนุนยังไม่ได้ท่านผู้ชม <laughs> ยังไม่ได้เลยหายไปไหนไม่รู้ท่านผู้ชมครับก็ตามนั้นนะท่านผู้ชมครับเราเจอกันใหม่คลิปหน้าท่านผู้ชมคลิปนี้ไปก่อนครับบ๊ายบาย เฮ้ยเดี๋ยวกัน เหลือเพชรอยู่ท่านผู้ชม เผื่อเราจะได้เพชรไปเหมาตู้นู้น เราต้องมาลองตู้นี้ท่านผู้ชมครับ เรามาดูกันซิว่าผมจะได้เพชรไปเหมาตู้นู้นไหม เกลือออกรัวๆ เหมือนไม่ค่อยเข้ากับกิจกรรมแนวนี้เลย จบ เป็นกิจกรรมที่ไม่ค่อยเข้ากันเท่าไหร่คุณผู้ชมครับไปแล้วบ๊ายบาย
ก็สำหรับน้องๆคนไหนที่เล่น TikTok นะครับก็ฝากไปกดติดตาม TikTok ให้พี่หน่อยนะครับตอนนี้ก็ไปตาม300กว่าคนแล้วคุณผู้ชมครับก็อยากให้มีผู้ติดตามหมื่นๆคนเร็วๆคุณผู้ชมถ้าไปติดตามครบหมื่นคนเดี๋ยวพี่มีแจกบัตรแกหน้า500 บาทนะคุณผู้ชมครับก็ฝากไปติดตามกันหน่อยละกันนะครับสำหรับ TikTok พี่นะ ก็ pjtpe คุณผู้ชม.2นะคุณผู้ชมครับก็จะเจอโลโก้ของผมก็จะเป็นโลโก้ของรูปป่านนท์นะคุณผู้ชมเหมือนเดิมคุณผู้ชมครับไม่มีอะไรมากมาย TikTok พี่ก็ลงคลิปอะไรไปเรื่อยๆคุณผู้ชมก็เป็นคลิปไร้สาระคุณผู้ชม หลักๆก็ลงกิจกรรม Free Fire ด้วยนะเผื่อใครว่าไม่สะดวกดูใน YouTube ก็สามารถดูใน TikTok ได้นะครับคุณผู้ชม ต่อไปจะมีแจกโค้ดใน TikTok ด้วย